ผีอีกตัวออกมาสวอย เอ๊ะ ผีแม่นาคนาครถติดธุระมา
หืม แม่นาคธุระมากเหรออาจารย์
เออติดธุระรอคนยังไงอ่ะ
มาในมาดใหม่นะอาจารย์ อาจารย์ มีผู้หญิงด้วยเหรอ หาพิเศษแล้วเนี่ย
เอ๊ะอาจารย์
อาจารย์ อย่างเละมีกลิ่นด้วยเนี่ย
เออมันต้องอย่างนี้หอยเหมือนของจริงหน่อยฮะมา เฮ้ยมีกลิ่นเหมือนเว้ย
อาจารย์
<laughs> อ่ะ
นี่แล้วแม่นาคอะ
เฮ้ยอย่ามาโกหกนะ เออไอ้แถมไอ้แหง นะ เกินโควต้าได้ยังไงวะ ไอ้มึงต้องช่วยนับด้วย
หนึ่ง สอง สาม
เป็นไงอะนะ
อาจารย์มันเกินมาหนึ่งเนี่ยอาจารย์
โธ่อาจารย์นี่ละแม่นาคละ
เฮ้ย
เอาไงดีอาจารย์ จับเลยสิอาจารย์
เฮ้ยไม่น่าจริงๆไอ้ชิด
จ้านี่แหละแม่นาคอะ
อ่าผมเองเฉย เป็นหน้าที่ของข้าเอง ไม่ต้องตกใจ คุมสติไว้ดิ โอ้ยโอ้ย เอาละ กูรีภัยหรอวะ
อาจารย์